สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ เพจขายส่งแหนแดงสกลนครนะคะ แล้วก็ทางช่อง YouTube ค่ะ สาวสกลคนภูไทยนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะนี่เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ที่เห็นนะคะกองกองอยู่นี้นะคะ เฉพาะเฉพาะแหนแหนตากแห้งนะ อันนี้คือทั้งหมดคือ สามพัน บาทนะคะ ทุกคนค่ะ ตุ้งติ้งต้องแจ้งลูกค้านะคะ แบบนี้ก่อนนะคะว่าตุ้งติ้งนะคะ ขายแหนนะคะ ตากแห้งด้วยนะคะ แล้วก็แหนสดด้วย อันนี้ยังไม่รวมนะ อันนี้ สามพัน ไม่ใช่นะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้เป็นของลูกค้าท่านอื่นนะ อ่า ตุ้งติ้งอ่ะขายแหนตากแห้งด้วย แต่ว่าคือตามที่ตุ้งติ้งนะคะ เคยแจ้งไปก่อนหน้านี้ว่าในส่วนของแหนตากแห้งนะคะ ตุ้งติ้งจะขายนะคะ กิโลละ หนึ่งพัน บาท ตุ้งติ้งจะขายขีดละ สองร้อย บาทนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ก็คือตุ้งติ้งต้องแจ้งแบบนี้ก่อนว่า อ่าถ้าสมมุติว่าลูกค้านะคะอ่าเราเลี้ยงแหนและเราเลี้ยงแหนแต่ว่าทีเนี้ยเราอยากเราอยากขายในส่วนของแหนแดงตากแห้งแบบนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ ซึ่งตุ้งติ้งต้องแจ้งแบบนี้ก่อนว่าหนึ่งกิโลเนี่ยค่ะ ถุงนี้หนึ่งกิโลนะนี่ตุ้งติ้งชั่งให้ดูเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่ามันจะมองเห็นหรือเปล่านะคะ ทุกคนค่ะ คือตุ้งติ้งว่าแจ้งว่าหนึ่งกิโลค่ะ ทุกคนค่ะ กว่าจะได้แหนตากแห้งแบบนี้นะคะ มันต้องใช้นะคะแหนสดนะคะ ทุกคนค่ะ ต้องใช้แหนสดจำนวนสิบกิโลกรัมนั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะ ตุ้งติ้งเอาให้ดู อันนี้ นี่อันนี้หนึ่งโลนะ นี่อันนี้หนึ่งโลนะคะ พอเราใส่ถุงใส่อะไรแบบนี้ค่ะ เนี่ยก็จะได้แบบอันนี้อันนี้หนึ่งโล ก็คือเท่ากับเนี่ยถุงเท่านี้ค่ะ ทุกคนค่ะ ก็คือสิบโลถึงจะได้แหนแดงตากแห้งหนึ่งโลนะคะ ทุกคนนี่ แบบนี้นะ แบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่งจะบอกว่ามันแบบราคาสูงโอเค ใช่ราคาสูงจริงๆค่ะ ทุกคนค่ะอืมตุ้งติ้งจะบอกแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้นะคะสำหรับอ้าวแล้วทำไมอันเนี้ยตุทั้งหมดมันเป็นห้า ห้า ห้าโลใช่ไหมคะ แต่ว่าตุ้งติ้งอะขายลูกค้าแค่ สามพัน เพราะว่าลูกค้าท่านนี้ของตุ้งติ้งอะค่ะ อ่าเขาเคยซื้อกับตุ้งติ้งนะคะ ก่อนหน้านี้ซึ่งว่าเป็นลูกค้าเก่าอะไรแบบนี้ค่ะ ตุ้งติ้งก็เลยลดให้เขานะคะ ปกติก็คือจะทั้งหมดเนี่ยค่ะห้าถุงเนี่ยตุ้งติ้งขาย ห้าพัน นะทุกคน ห้าพัน บาทนะคะ ห้าพัน นะคะ ทุกคนไม่ใช่ห้าร้อยนะคะ นี่นะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่งพี่เขานะคะถามว่าเอาไปทำอะไรได้บ้างในส่วนของแหนตากแห้งใช่ไหมคะ ก็จะมีทำปุ๋ยนะคะ ซึ่งเขาจะเรียกว่าอะไรไปอัดเป็นเม็ดนะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่งเขาจะไปอัดเม็ดนะคะ เป็นปุ๋ยนะคะ ทุกคน แล้วก็ มีอีกอย่างอย่างหนึ่งก็จะเป็นปุ๋ยต้นไม้แบบนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ มันตุ้งติ้งจะบอกว่ามันช่วยตรึงแบบไนโตรเจนได้ได้ได้จริงได้จริงๆมีมีประโยชน์ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะในพืชแบบนี้ค่ะสำหรับลูกค้าที่เลี้ยงอ่าอาจจะเป็นมาต้นไม้สวยงามหรือว่าพวกบอนไซพวกอะไรแบบนี้ค่ะ ทุกคนค่ะเขาจะนิยมมากนะคะ ซึ่งตุ้งติ้งก็จำหน่ายให้ลูกค้ากลุ่มนี้นะคะ ที่เขาแบบรักต้นไม้อะไรแบบนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ ซึ่งมันขายได้จริงๆนะนี่ตุ้งติ้งเดี๋ยวตุ้งติ้งแนบสลิปนะคะ ที่ลูกค้านะคะโอนเงินมาให้ตุ้งติ้งนะคะ ให้ลูกค้าได้ชมกันนะ ว่าตุ้งติ้งไม่ได้มโนเองนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ตุ้งติ้งจะบอกว่า คือถ้าสมมุติว่าอ่าลูกค้าอยากได้แหนตากแห้งกับตุ้งติ้งอะค่ะ ตุ้งติ้งแนะนำให้แจ้งล่วงหน้าตุ้งติ้งมาก่อน เพราะว่าตุ้งติ้งจะไม่สามารถแบบ จะส่งให้เลยทันทีทันใด เพราะว่าอะไรคะ ในการที่เราจะนำแหนเราใช่ไหมคะ ไปไปตากแบบนี้ค่ะ มันต้องใช้เวลา แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือสกลนครอะฝนตกทุกวันเลยค่ะ ทุกคนค่ะ แล้วมันแบบมันมันไม่ค่อยมีแดดแบบนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ ยิ่งช่วงนี้ค่ะ อันนี้ก็คือลูกค้านะโอนเงินมาให้ตุ้งติ้งอะก็คืออ่าดูในสลิปเลยนะคะ อันนี้จำจำวันไม่ค่อยได้ แต่ว่าตุ้งติ้งอะนัดส่งสิ้นเดือน เพราะว่าพายุเข้า แล้วทีเนี้ยมันก็เลยทำให้แหนของเราอะค่ะ มันแห้งไม่สนิทค่ะ ทุกคนค่ะ นี่ อันนี้ก็โลหนึ่ง นี่โลหนึ่งนะคะ ทุกคน แต่ว่าอันนี้พิเศษให้ลูกค้าจริงๆนะคะ ก็อันนี้ก็คือ สามพัน ไปเลยให้ลูกค้านะคะ นี่ก็ห้าโล แล้วก็ตุ้งติ้งก็แถมในส่วนของแหน นี่แหนสดไปให้ลูกค้าด้วย เผื่อแบบเออลูกค้าอยากเลี้ยงอีกรอบนึงตามจริงอ่ะเขาซื้อกับตุ้งติ้งอ่ะไปเลี้ยงแล้วค่ะรอบนึง แต่ว่าทีเนี้ยมันเกิดปัญหานิดหน่อย ตุ้งติ้งก็เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวอันนี้แถมให้ละกันให้พี่เขาไปเลี้ยงใหม่ตั้งตัวใหม่นะคะ ตั้งใจใหม่ <laughs> อาจจะอาจจะอาจจะรอดก็ได้นะคะ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ตุ้งติ้งก็แถมให้ให้พี่เขาฟรีๆไปเลยนะคะ เพราะว่า คือเราเข้าใจแหละว่า ถ้าเกิดซื้อไปแล้วเลี้ยงไม่รอดแบบนี้ค่ะ บางทีอ่ะเขาอาจจะแบบเออยังไม่เข้าใจอะไรบางอย่าง หรือว่าอาจจะเข้าใจผิดพลาดอะไรแบบมันก็ต้องมีค่ะทุกคนค่ะ ซึ่ง การเลี้ยงแหนครั้งแรกมันจะมีอุปสรรคเยอะมากนะคะ ทุกคนค่ะ กว่าแบบตุ้งติ้งจะเลี้ยงมาได้ขนาดนี้ค่ะ ทุกคนค่ะแน่นอนว่าอุปสรรคอะค่ะ มันมันไม่ใช่แค่เลี้ยงส่งๆเลี้ยงแบบเลี้ยงให้แล้วๆไปแบบนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ ถามว่าอ้าวทำไมล่ะในเมื่อเราแบบบางคนเราไปเห็นบางคนที่เลี้ยงแบบในแบบคลองที่มันใหญ่ๆใหญ่มากไม่ต้องแบบคุมอะไรเลยแบบนี้ค่ะ ถามว่ามันขยายไหมมันขยายค่ะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าในส่วนของแหนนะคะ ในส่วนของแหนเนี่ยค่ะ มันจะเจือปนอะไรไปบ้างนะคะ เวลาที่ลูกค้าเลือกซื้อใช่ไหมเลือกร้านอะไรแบบนี้ค่ะ ต้องดูด้วยว่าเขาเลี้ยงแหนของเรายังไงนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ตุ้งติ้งอ่ะสามารถ confirm ได้เลยว่าในส่วนของแหนตุ้งติ้งอะค่ะสามารถทนได้ทุกสภาพอากาศนะคะ เพราะว่าเราอ่ะเลี้ยงมาอย่างดีแล้วเราแบบบำรุงเขาทุกขั้นทุกตอนแบบนี้ค่ะ ดูแลทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำเรื่องดินเรื่องขี้วัวอะไรแบบนี้ค่ะ เราดูแลทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อให้แหนเราแข็งแรงนะคะ แต่ถ้าอยากให้แนะนำจริงๆ ตุ้งติ้งแนะนำให้เลี้ยงกลางแจ้งนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่ไม่แนะนำให้เลี้ยงแบบในร่มอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่งเพราะว่าตุ้งติ้งอ่ะเลี้ยงเขาอยู่ในกลางแจ้ง เพราะว่าเขาก็จะเหมือนเด็กน้อยเนี่ยค่ะ จะเหมือนเด็กๆ ถ้าเราเลี้ยงยังไงเขาก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะ ทุกคนค่ะ ตุ้งติ้งอยากแนะนำให้เลี้ยงกลางแจ้งมากกว่า เพราะว่า ในการเจริญเติบโตของแหนนะคะ เขาจะใช้แสงแดดในการเจริญเติบโต แล้วก็อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่าเขาเขาชอบฝน ถ้าฝนตกอะค่ะ ทุกคนค่ะ เขาจะแบบโตไวมากขยายเร็วด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ตุ้งติ้งก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้นะคะ แม่พันธุ์แหนแดงไปเลี้ยงไปเพาะเลี้ยงไม่ว่าจะเป็นแหนแดงล้วนๆหรือว่าจะเป็นแหนแดงที่ใช้เพาะเลี้ยงสัตว์นะคะ ตัวนี้ก็จะมีโปรตีนสูง ซึ่งมันก็ไม่จะไม่เหมือนกันนะคะ ก็สามารถสั่งมาทางตุ้งติ้งได้นะคะ สั่งจองนะคะ ตุ้งติ้งต้องแจ้งแบบนี้ก่อนในส่วนของออเดอร์นะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ลากยาวไปถึง
ยี่สิบ มิถุนายน
ค่ะทุกคนค่ะ ตุ้งติ้งขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านมากเลยค่ะ ที่อุดหนุนแล้วก็ไว้ใจตุ้งติ้งนะคะ ให้ดูแลลูกค้านะคะ ซึ่งตุ้งติ้งจะบอกอย่างนี้ก่อนนะคะว่าคือตุ้งติ้งอะค่ะ หลังจากที่เราซื้อขายกันไปเสร็จแล้ว ในระหว่างที่ลูกค้าเลี้ยง ลูกค้าติดปัญหาอะไรหรือว่า ติดปัญหาตรงไหนในการเลี้ยงแหนค่ะ ลูกค้าสามารถทักมาถามตุ้งติ้งได้ตลอดนะ ไม่ใช่แค่ว่าช่วงระยะเวลาที่เราขายนะ ก็คือคือหลังจากเนี้ยคือสอบถามมาได้เลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าตุ้งติ้งอะค่ะทำคลิปในช่อง YouTube อะค่ะ ไว้ทุกปัญหาเลย และทีเนี้ยพอลูกค้าเกิดปัญหามาปุ๊บ ตุ้งติ้งก็จะส่งคลิปให้ แล้วลูกค้าไปศึกษาดูเอง แต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นคำถามที่เป็นเรื่องใหม่ๆขึ้นมาอ่ะตุ้งติ้งก็อาจจะยังไม่ได้ทำคลิปแบบนี้ค่ะ แต่พอถ้าลูกค้าถามมาเยอะๆ ตุ้งติ้งก็จะทำคลิปไว้ให้นะคะ เพื่อแก้ไขปัญหานะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะตามนี้ แต่ถ้า คำถามที่มันนอกเหนือจากนี้ค่ะ ตุ้งติ้งก็จะพิมพ์ตอบกลับไปนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ถ้ามันมีคลิปวิดีโออยู่แล้ว ตุ้งติ้งขออนุญาตส่งเป็นคลิปวิดีโอให้นะคะ ทุกคนค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่ติดต่อมาทางไลน์นะคะ ตุ้งติ้งอาจจะตอบแค่บางเวลาที่ตุ้งติ้งพักเนาะ เพราะว่าตุ้งติ้งอ่ะมีงานประจำอาจจะเป็นช่วงพักเที่ยงหรือว่าหลังเลิกงานแบบนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ แต่ถ้าในเพจแบบนี้ค่ะ มันก็จะมีข้อความเด้งอัตโนมัติแจ้งนะคะ ว่าตุ้งติ้ง ว่าถ้าติดปัญหาอะไรก็สามารถคอมพิมพ์พิมพ์มาก่อนได้ว่าอยากอยากได้อะไรอยากทราบปัญหาเรื่องอะไรแบบนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ แต่ตุ้งติ้งจะแจ้งแบบนี้ก่อนว่าตุ้งติ้งจะพยายามตอบให้ครบทุกคนนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ตุ้งติ้งก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านมากๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ